สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะเรามาเบรกเล่าข่าวจากภาพจากคอมเมนต์กันนิดนึงค่ะเป็นคอมเมนต์ที่อยู่ในไลฟ์สดของคุณโหระพานะคะ ต้องขออนุญาตด้วยก็แล้วกันเพราะว่ามีบางอย่างคิดว่าต้องอธิบาย มีบางอย่างที่พาดพิงถึงดิฉันและดิฉันน่าจะต้องอธิบายค่ะ อันนี้ต้องขอโทษนิดนึงค่ะปกติดิฉันจะดูดคลิปแล้วก็ตัดเอา เอาสิ่งที่คุณโหระพาหรือใครก็ตามทีที่ฉันนำมานำเสนอหรือวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์จะเอามายืนยันด้วยแต่วันนี้เหนื่อยมากไม่ได้ดูดคลิปขออนุญาตพูดแต่รับรองได้ว่าถ้าคุณไปฟังในห้องคุณโหระพาก็จะได้ยินประโยคแบบนี้คือมีการพูดถึงเรื่องที่สาวิตรีเยาะเย้ยถากถางแม่ตัวเองเป็นล่ำเป็นสันนะคะทั้งที่พวกเราทุกคนพูดดิฉันบอกไปไม่รู้กี่คลิปแล้ว แต่มันเป็นไวรัลมาจากที่การที่ฟักกิ้งก้อยแล้วก็ไอ้ไหล เอามาเปิดแค่ช่วงตรงนั้น แล้วก็บอกให้คนเชื่อว่าเนี่ยเขาด่ายายสมควรเขาล้อแม่เขาเองดิฉันก็พูดแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นใครดิฉันไม่เห็นด้วยกับสาวิตรีในการไปล้อเลียนคนสูงอายุอะไรแบบนั้นแต่มันทำไปแล้วค่ะมันทำไปแล้ว แต่ ไม่ได้ล้อยายสมควรทุกคนเอามาขีดเส้นใต้ว่าขนาดแม่มันมันยังล้อว่าขาโก่งขาสั้นและพูดกันถึงเรื่องไปเป็นพยาน ถ้าคุณไปฟังสาวิตรีก่อนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะโหระพาบอกว่า ก็ไม่เอ่ยชื่อ มาบอกแต่ว่ายายหลังโก่งอะไรอย่างนู้นอย่างนี้คนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเป็น ยายสมควรได้คุณโหระพาต้องไปฟังต้นฉบับเองนะคะอย่าฟังจากคนอื่น ไปนั่งฟังเองอย่างที่ฉันเวลาจะวิเคราะห์อะไรจะไม่เอาจากคอมเมนต์ แต่จะไปนั่งฟังเองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ถ้าฟังตั้งแต่ต้นสาวิตรีพูดถึงยายจำลอง โดยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเราว่าเป็นยายจำลองแต่เรียกว่ายายแล้วก็บอกว่า มีคดีกับแจ๊ดยายจำไม่ได้หรือเพราะว่ายายจำลองอยู่ไม่อยู่ก็ ออกมาไลฟ์แล้วก็พูดถึงป้าถอนว่าป้าถอนเรียกแบบ คือเข้าข้างบูมแล้วก็ว่าป้าถอนสาวิตรีก็เลยติงเอาว่า ยายเคยมีคดีจากการด่าคนนู้นคนนี้มาแล้วกับแจ๊ดจะจำได้ไหม เก็บเงินเก็บทองอยู่สบายๆหาเงินได้ อยากจะซื้อจะกินจะดื่มอะไรยังไงเก็บไว้ดีกว่าอย่าให้ไปโดนคดีอีก แล้วยายก็แก่แล้วนะจำได้ไหมไป ไปขึ้นศาลเดี๋ยวจะอย่างนู้นอย่างนี้ เขาเคยขึ้นศาลกับแจ๊ดค่ะคดีนั้นไปถึงศาลเขาบอกว่าถ้าไปถึงคอกศาลคอกพยานจริงๆน่ะยายจะสั่นยายจะกลัวนะขายายก็สั้นๆอยู่ อันนี้สาวิตรีพูดอย่างนี้จริงแต่ต้องเท้าความมาตั้งแต่ต้นคือเขาพูดถึงเรื่องคนที่มีคดีกับแจ๊ดค่ะเตือนว่าอย่ามีคดีอีกเลยอย่าเที่ยวปากแล้วไปว่าคนนั้นคนนี้เขาโดยที่คิดว่าตัวเองไม่เอ่ยชื่อก็อาจจะรอดได้ มันเคยมีมาแล้วคดีที่ยายโดนเพราะว่ายายไปด่าไปว่าเขาไปหมิ่นเขา เพราะฉะนั้นอย่าทำอีกเลยนี่คือสิ่งที่สาวิตรีพูดค่ะ ถ้าคนที่ไปฟังแล้วไม่ฟังเฉพาะไอ้ไหล ไอ้ไหลเอามาบิดตรงนี้ตอนนั้นทุกคนตอนทุกคนในห้องก็เชื่อกันหมดโอ้ยรับไม่ได้เลยรับไม่ได้เลย คุณโหก็มาบอกว่าถ้าไม่เอ่ยชื่อเขาก็ มีสิทธิ์ที่จะคิดถ้าคุณโหไปฟังคุณโหจะรู้ค่ะว่าไม่ได้หมายถึงยายสมควรต้องไปฟังต้นฉบับค่ะ เดี๋ยวไปที่ภาพถัดไปนะคะ ต่อจากนี้จะเป็นคอมเมนต์ในไลฟ์สดของคุณโห คลิปเดียวกันเนี่ยนะคะที่ดิฉันไปนั่งอ่านแล้วก็เห็นมีบางอย่างที่พาดพิงมาถึงดูเหมือนคนนี้คุณโหจะเรียกว่าบุ๋มนะคะ ดูเหมือนคุณโหจะเรียกว่าบุ๋มคนที่ ใช้เอ่อแหม่มไม้เนี่ยเขาเขียนบอกว่าพี่โห ส่งจะให้เล่นบูมด้วยนะแต่ส่งไปที่สอกะจะให้ ยาน เล่นแต่ส่งผิดยกเลิกข้อความเฉย แล้วก็มาข้างล่างอีกก็ตอนที่สอไปลงบันทึกประจำวันแต่สอเขาถอยขอโทษทุกคนนางกะจะให้ยานชงเล่นบูมโดยให้ด่าสอ ตรงนี้ดิฉันถือว่ามีการพาดพิงนะคะเอา อย่างนี้ ดิฉันไม่รู้ว่ามีการส่งอะไรกัน จะให้เล่นบูมอะไรไม่ไม่มีค่ะสำหรับดิฉันดิฉันไม่ไม่ได้รับนะ แต่เพิ่งได้รับคำอธิบายเพราะมีคนพูดอย่างนี้ว่าตกลงมันคือเรื่องอะไรที่ส่งผิดแล้วก็เลยลบไปแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะส่งให้ดิฉันหรืออะไรยังไงจะให้เล่นบูมอะไรยังไงไม่เลยค่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีเรื่องมีราวกันใหม่ๆตอนนั้นคุณเสือก็ยังอยู่กับฝั่งตรงนี้แล้วคุณเสือเนี่ย ถูกบูมหมิ่นประมาทเอาว่าเกาะผู้หญิงกินเป็นแมงดาปีกทอง แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ คุณเสือเขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความดิฉันไม่แน่ใจนะคะถ้าลงบันทึกประจำวันก็น่าจะ รู้สึกจะเป็นลงวันที่เดือนเมษา ค่อนยี่สิบมาแล้วล่ะ อีกไม่นานก็จะหมดอายุความถ้าเป็นบันทึกประจำวันนะคะ ถ้าไม่ได้ไปตามอะไรก็คงหมดอายุความไป ทีนี้ มันมีการส่งบันทึกประจำวันนั้นไปให้ใครบางคนดู คนนั้นคนที่คิดจะเล่นงานบูม ก็คือคนคนที่จะมีบันทึกประจำวันคือคนที่ไปลงจริงไหมคะคุณส่งไปให้ใครคุณส่งไปเพื่ออะไร ใช่หรือเปล่า แต่ดิฉันเคยขอ เคยขอกับสาวิตรีว่าถ้าสมมติว่ามีคำฟ้องอยากเห็นจะได้ช่วยได้จะได้รู้ว่าเขาฟ้องตรงไหนที่ว่าไปหมิ่นเขามีอะไรชัดเจนไหมเผื่อจะช่วยออกความเห็นได้ว่าตรงนี้จะไปซักค้านอะไรยังไงให้เล่นประเด็นไหนแต่ดิฉันก็ไม่ได้เห็นนะคะสาวิตรีไม่ได้ให้ดูสาวิตรีเองก็อาจจะไม่ได้เห็นดิฉันไม่เห็น ไม่เห็นคำฟ้องเห็นแต่หมายอันนี้พูดกันตรงๆนะเห็นแต่หมาย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่า มันไม่ยุติธรรมกับคุณเสือเลยที่ไปโดนเล่นงานขนาดนี้ก็อยากจะให้ความช่วยเหลืออยากจะให้คำปรึกษาทุกคนก็เห็นอยู่ดิฉันก็เก็บหลักฐานให้ ดิฉันมีแฟ้มอันหนึ่งที่เขียนว่าคดีคุณเสือ แล้วก็จะเก็บหลักฐานว่าแคปตรงไหนแคปตรงไหนอะไรยังไงใครพูดอะไรยังไงก็จะเตรียมไว้ให้ถ้าเขาต้องใช้ในการทำคดีของเขา ดิฉันพูดคำไหนคำนั้นนะคะ คุณบุ๋มแต่เรื่องที่บอกว่าเออจะส่งให้ยานเล่นงานบูมอันนี้ดิฉันไม่ทราบไม่ได้ส่งอะไรมาให้เล่นงานบูมนะคะ ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี สำหรับภาพนี้จะมีเรื่องของคอมเมนต์หลายคนหน่อยนะคะคุณบุ๋มคนเดิมก็บอกว่าส่งผิดแล้วลบพอคุณเสือโทรกลับไปมันบล็อกเฉยเลย คุณบุ๋มเห็นเหรอคะว่าบล็อก ถ้าโทรกลับแล้วบล็อกเนี่ยเขาจะโทรได้รัวๆเหรอคะเกือบยี่สิบสายนะ เขาไม่ได้บล็อกแต่เขาไม่ได้รับสายค่ะ เป็นปลายปลายเดือนเมษา เกือบยี่สิบสายเพราะฉะนั้นไม่ได้บล็อกค่ะไม่รู้ว่าคุณบุ๋มไปรับข้อมูลจากใครจากคุณเสือเองหรือคุณบุ๋มจินตนาการเราเองว่าโทรกลับแล้วก็ก็เลยโดนบล็อก ไม่น่าจะโดนบล็อกได้นะคะเพราะว่าการบล็อกไลน์กันจะไม่สามารถจะกลับเข้าไปในไลน์อันนั้นต้องปลดบล็อกก่อนกลับเข้าไปแล้วบล็อกใหม่ก็ไม่ทันเราอาจจะโดนคนอื่นโดนฝ่ายเขาบล็อกเองก็ทำให้เราเข้าไม่ได้ไม่สามารถจะปลดบล็อกได้ก็ไม่รู้นะคะแต่ที่ฉันเห็นหลักฐานแต่ไม่สามารถเอามาให้ดูได้นะคะ ไม่ได้มีการบล็อกหลังจากโทรศัพท์แล้วไม่รับสายไม่ได้มีการบล็อกค่ะ ยังมีการโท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 รแต่เขาไม่ได้รับสาย เขาไม่ได้รับสายเท่านั้นเอง ถัดมาข้างล่างก็มีคุณชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ เออคุณ กลับมาข้างล่างมี Day Channel เนี่ยนะคะเข้าไปตอบดูเหมือนจะมีคนเตือน Day Channel อะไรอย่างเงี้ยให้ระวังตัว Day Channel ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหนึ่งนะครับพี่หมอนิดอ๋อคุณวรุณธรค่ะ ว่าเราจะได้เห็นอะไรด้านมืดๆอะไรอีกเยอะ จริงค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าด้านมืดของสาวิตรีคนเดียวด้านมืดของทุกๆคนค่ะ เราได้เห็นกันแล้ว และยังได้เห็นอีกเยอะค่ะคุณนิด หนึ่งเดชแนนบอกว่าหนึ่งย้ำเสมอเมื่อทุกอย่างมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหนึ่งจะออกมาโดยไม่คิดจะกลับไปโจมตีเขาแน่นอนเพราะหนึ่งมาเองเขาไม่ได้จ้างมาครับและไม่คิดจะเกาะเขากิน อันนี้คือสิ่งที่ชนกลุ่มน้อยอย่างพวกเราพูดเสมอนะคะ พูดเสมอ ถ้าวันไหนที่ เราไปกันไม่ได้เราก็เดินออกมากันเงียบๆไม่คิดที่จะไปแว้งไปโกรธไปครึ่งอะไรยังไงกันถือว่าเราไม่เข้าใจกันแล้วเราไปกันไม่ได้แล้วก็จบกันแค่นั้นค่ะ อันนี้มาเข้าเรื่องที่เป็นประเด็นว่าสาวิตรีเนี่ย ด่ายายสมควรล้อยายสมควรก็คุณเบ็ตตี้นะคะคุณเบ็ตตี้ก็คอมเมนต์ไปว่าคนอะไรบูลลี่แม่ตัวเองไม่ใช่คนแล้วค่ะ เดชะนั่นก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้ว่ายายสมควรเห็นไหมคะ เวลาเราชี้แจงอะไรในสิ่งที่เขาไม่อยากที่จะรับฟังไม่อยากที่จะรับรู้เขาจะไม่ฟังค่ะจะไม่เข้าไปดูต้นตอ เชื่อในสิ่งที่ไอ้ไหลพูดทั้งที่ก็เห็นว่าไอ้ไหลมันพูดจากกลับกรอกอย่างไร คุณก็เห็นอยู่หน้ามือหลังตีนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา พอเราชี้แจงก็บอกว่าแก้ตัวเข้าไปฟังเองค่ะแล้วคุณไปฟังแล้วจะรู้ ว่าเขาว่าใครสิ่งที่พวกเราชี้แจงมันถูกต้องไหม จะมีคนเข้าไปตามช่องนี้แล้วก็บอกว่าสาวิตรีบูลลี่แม่ตัวเองเลวไม่ใช่คนสาวิตรีบูลลี่แม่ตัวเองจะมีคนเข้าไปกระจายข่าวนี้กันทุกคนก็จะออกมาด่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 าโดยไม่ได้หยุดคิดสักนิดหนึ่งว่า คุณได้เข้าไปฟังเองกับ หูเองหรือเปล่าว่าสาวิตรี บูลลี่ใครอย่างที่ดิฉันบอกไม่ว่าใครสาวิตรีก็ไม่น่าทำดิฉันว่าอันนี้ไม่น่ารัก เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเว้นได้ระวังได้ก็ควรจะระวัง แต่มันก็ไหลไปแล้ว มันก็ไหลไปแล้วนะคะทุกคนก็เห็นก็บูลลี่กันสนุกสนานคนนั้นคนนี้คนนี้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้แต่นี่ทุกคนมาจับให้เป็นยายสมควรเพราะว่าถ้าบูลลี่คนอื่นมันเป็นเมื่อเรื่องปกติต่างคนต่างบูลลี่กันไปมา แต่ถ้าบูลลี่แม่ตัวเองโอ้โหเลวมากเลวมากทุกคนจะคิดอย่างนี้ ก็เลยมีการทำ เป็นสร้าง เขาเรียกอะไรล่ะ อุปทานหมู่ขึ้นมา มีคนสร้างเรื่องขึ้นมาบิดเรื่องขึ้นมาแล้วทุกคนก็กระจายข่าวสาวิตรีบูลลี่ยายสมควรสาวิตรีบูลลี่ยายสมควร ไปฟังต้นฉบับค่ะ ไปฟังกันเองแล้วจะได้รู้ว่าใช่ยายสมควรหรือเปล่า อันนี้เป็นคุณ What do you want to do ไปคอมเมนต์นะคะว่าแต่ก่อนชอบดิฉัน แต่พอดิฉันพูดถึงเรื่องล่มผ้าได้อย่างลื่นปาก ก็เลยเสียดายคุณสมบัตินักเขียนรางวัลแว่นแก้วดิฉันไม่เคยได้รางวัลแว่นแก้วนะคะ แต่ดูเหมือนจะมีรางวัลอันนี้อยู่แต่รางวัลที่ดิฉันเคยได้สองครั้งคือพานแว่นฟ้าค่ะไม่ใช่แว่นแก้วนะคะแว่นฟ้าพานแว่นฟ้า พานแว่นฟ้าเป็นพานที่ใส่ ตรงอนุสาวรีย์ที่เป็นสองชั้นเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่เอ่อ เขาจะเรียกว่ารัฐธรรมนูญค่ะ ใส่รัฐธรรมนูญอยู่ เรียกว่าพานแว่นฟ้าทีนี้ว่าคุณ What do you want to do ดิฉันเห็นคุณไปสนุกสนานอยู่ในช่องไอ้ไหล เวลาไอ้ไหลพูดหมาสีแม่มึงไอ้ไหลพูดคำหยาบคายแหกกี่คนนั้นคนนี้หอยคนนั้นเหม็นหอยคนนั้นอย่างนู้นอย่างนี้คุณทนฟังได้เนาะ คุณทนฟังได้ พอดิฉันพูดบ้างโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้คุณก็เคย คุณออกไปจริงๆคุณออกไปเพราะเรื่องท้ายๆหลังๆเรื่องที่ เริ่มมีปัญหาอนามัยแตกแยกกันแล้วก็ สาวิตรีขัดกันเต็มตัวกับช่องของสองจานและจันสี แล้วดิฉันก็วิพากษ์วิจารณ์สองจานและจันสีคุณก็เลยออกไปแล้วคุณก็ไปอยู่ฝั่งกับ พ่อน้องย้ายไปอยู่ฝั่งไอ้ไหลหน้าตาเฉย หน้าตาเฉยมาก แล้วบอกว่าทนไม่ได้ที่ดิฉันพูดเรื่องหยาบโลน มันก็มีบ้างค่ะดิฉันก็พูดสนุกสนานไป ไม่ได้พูด ว่าอะไรคนอื่นสักเท่าไหร่ในเรื่องอย่างนี้ พูดคุณก็เคยสนุกสนานอยู่ด้วยจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณบอกเหตุผลตรงๆมาดีกว่าว่าคุณ ไม่นับถือไม่ชื่นชมในสิ่งที่ฉันทำมันคือเรื่องอะไรกันแน่ อย่ามาอ้างว่าเป็นเพราะที่ฉันพูดเรื่องเพศแล้วหยาบคายรับไม่ได้ยังกับไอ้ไหลมันไม่พูด คุณยังไปรับได้อยู่เลยคุณยังไปสนุกสนานไปอุดหนุนไปซื้อของคุณน้าแต่อย่างนู้นอย่างนี้ ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันไม่ได้พูดด้วยความน้อยอกน้อยใจนะคะ แต่ดิฉันรู้สึกว่าคุณย้อนแย้ง แล้วก็บังเอิญคุณก็พาดพิงดิฉันก็เลยเอามาตั้งคำถามบ้าง ว่าบอกความจริงมาดีกว่า ว่าเพราะเหตุใดดิฉันรับได้ทั้งนั้นค่ะไม่ว่ากัน เพียงแต่รู้สึกประหลาดใจว่าคุณมาใช้เหตุผลที่มันฟังไม่ขึ้น เหมือนคุณจะบอกว่าดิฉันหยาบคายหยาบโลนคุณเลยไม่ฟังไปฟังช่องไอ้ไหล <laughs> ให้มันได้อย่างนั้นสิ อ๋อดิฉันต่อถึง คุณโหระพานิดนึงค่ะคุณโหระพาเล่าตอนต้นว่าคุณโหระพาตกใจมากที่ถูกคุณรอน เอ่อ ด่าว่า อาจจะไม่ถึงกับด่านะคะเหมือนกับว่าคุณโหว่าคุณโหเนี่ยนับถือคุณรอนมากทำไมคุณรอน วันหนึ่งมาเกลียดคุณโหคุณโหอย่าลืมว่าคราวก่อนตอนที่เขาไปตอนที่เขายังดีกันรอบสุดท้ายที่ไปนั่งกินข้าวอะไรร่วมกันอะไรตรงนั้นนะคะคุณโหพูดถึงคุณเสือกับคุณรอนว่าอย่างไร อย่าบอกนะคะว่าไม่ได้หมายถึงคุณเสือกับคุณรอน คุณบอกว่าคุณรู้จักคู่นี้ดี คุณเสือไม่อยากจะเอาเมียแก่แล้วอยากได้เมียเด็กเพราะเมียแก่เนี่ยสูบบุหรี่ปุ๋ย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 มวนต่อมวนมันก็จะแก่ไว คุณโหจำตรงนี้ได้ไหมคะ วันนี้เป็นพี่รอนวันนั้นเป็นเมียแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครพูดอะไรไว้มันก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ดิฉัน ใช้สิทธิ์พาดพิงมาวิพากษ์วิจารณ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ